ดีจ้า มึงอีกกระเทยหน่อย กระเทยหน่อย อืม เสือผู้ชายกับพ่อมีนะพี่น้องเลยได้ใส่เสือผู้หญิง อีกกระเทยหน่อย อ่ะเป็นยังไง อีตุ๊ดตุ๊ดนี่ อีตุ๊ดตุ๊ดนี่พูดกระโปรงเพิ่นเพิ่งเวิบเพิ่งเวิบอยู่ นี่กับตัวหนึ่งนี่นี่นี่ นี่อยากโซ่กล้องตัวนี้ก็ได้ ว่าจะเอาน้องออกโซ่กล้องเลยพออยากกอกคือกัน อุ่นมารวย เออน้องหมาแตกหัวหัวอยู่พี่น้องเอ้ย จากหมาจากแมวอ่า อ่ามารวย อ่ามารวย อ่ะมีน้อยมีน้อย อ่ามีน้อยมาหาอีกกระเต้ยน้อยกันนะนี่ อ่านี่แมวบ้านพี่น้อง นี่แมวบ้านตัวนี้ อ่านอนยานกันในเรือนพี่น้องอ่า อ่า มารวย จากหมาจากแมวเด้บ่บ่กัดกันเด้ เออหมากับแมวแม่ทอง หักก่อนปานยังมีน้อย มีน้อยมานี่มานี่แล้ว นอนเบิ่งกันพี่น้องหมากับแมวแม่ทอง เธอน้อยนั่งเฝ้าก็มารวยพี่น้อง นอนลงนอนลง นอนลง นอนลง อ่า บอกพ่อกระเทิน นี่พ่อกระเทินพี่น้อง ไปหากางเกงบ่ได้เลยได้ได้ใส่ได้ใส่สินกระโปรง <laughs> พ่อกระเทินนะพี่น้อง อ่าอีพ่อกระเทินแม่ทองอ่ามีน้อยมีน้อย อ่ามีน้อย อ่าเฝ้ากันอ่า มีน้อย มีน้อยมานี่แล้วมานี่แล้ว อ่ามาหามาหาบักพ่อกระเทินกันนะเดี๋ยว ผู้ชายกับพ่อแม่นผู้หญิงกับพ่อแม่นพี่น้องเอ้ย แม่ทองเลยเอิ้นบักกระเทิน อ่านี่ก็มารวย มารวยเฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านได้ย้อนได้ย้อนเด้มารวยอืมเฮาเก่งไผมาไกลเฮือนบ่ได้เด้เฮาลูกเดียวแม่นบ่มารวย มารวย เฮาเก่งว่าติเฝ้าบ้านดีดีตัว เออแม่ท้องบ่อยู่หลายมือเพิ่นก็เฝ้าบ้านได้ย้อนเด้มารวย อ่า หักแม่ท้องดีดีตัวไผมาไกลเฮือนบ่ได้แม่กูฟอฟอ อ่าอยู่นำกัน หักกันพร้อมกับแมวคนมีหน่อย เนาะมารวยเนาะ เฝ้าบ้านเก่งเก่งต่อมารวยอืม ฮักแม่ท้องคือหยังนี่ตัวไผมาไก่แม่ท้องก็บ่ได้เด้ เออผู้บ่าวมาไก่ก็บ่ได้แม่ เฮาลูกเดียวว่าซั่นว่าแม่ท้องมันสิได้ มันสิได้ผัวจักเทื่อเนาะแนวนี้เนาะค่ะ อืม ไผมาไก่ก็บ่ได้เฮาอย่างเดียว ใหญ่มัดกันแม่กับลูกเด้ค่ะ เออฮักแม่ท้องคือหยังตัวผู้บ่าวมาไก่ก็บ่ได้มันสิได้ผัวจักเทื่อพี่น้อง เออแพงแม่ท้องคักนี่ เขาเจ้าว่าสิมาเขาเจ้าว่าสิมาจีบแม่ท้องเขาเจ้าก็ย้านมารวยว่าซั่นเขาเจ้าเลยบ่มาใกล้ว่าซั่น เห็นบ่ข่อยผู้งามบ่ว่าซั่นน่ะกระเทินน้อย เออเอิ้นยอกกับหมาพี่น้อง บักกระเทยน้อยแม่มัน มันมันว่าเว้แม่มันบ่มีหมู่มันเลยเอาหมาเป็นหมู่พี่น้องเอ้ยแมวแม่ท้องมึงเนี่ย อ่า อ่า บ่มีหมู่เล่นเด้เออบักกระเทยน้อยเอาหมาเป็นหมู่มึงเนี่ย อ่า มีน้อย มีน้อยนั่นน่ะเห็นบ่หมาหมาเป็นตัวเมียเด้ค่ะนี่นี่บักนี่เป็นกระเทินนี่ อ่ารักกันรักกัน สิกลับมาหยังลูกหึสิมาหาแม่เฮ็ดหยังหึ ไปไปหามารวยอ่า อ่า กระเทินบ่อยากเลี้ยงบ่อยากใกล้หมาเด้เออย่านมารวยปั๊มว่าซั่นเอา อ่า ย่านมารวยปั๊มบ่กล้าเข้าใกล้มารวยจ้ะ เบิ่งแต่พี่น้องเอ อย่านหมาปั๊มมึงเนี่ย สวัสดีค่ะแม่ทองพาเที่ยวค่ะสวัสดีค่ะ อ่าไปหามารวยก่อนเร็วเอาจุ๊บจุ๊บก่อนนน จุ๊บจุ๊บก่อนก่อนอ่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า